สวัสดีครับ ผมนายนรเศรษฐ์ เจริญสุวรรณครับ รหัสศูนย์หกสี่นะครับ ห้องสฟกสองทับสามนะครับ วันนี้จะมาเขียนวงจร การรับสัญญาณแบบ อินพุต นะครับ โดยใช้โปรแกรม SISI ครับ ครับ มาเชิญชมในได้เลยนะครับ นี่ครับ เราทำการเอาตัวอุปกรณ์ออกมาก่อนนะครับ คือ หนึ่งหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ครับ เลือกเป็นตัวที่สองนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ ครับทำการโอเคได้เลย และทำการวางอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ครับ อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ คือ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับ ครับทำการพิมพ์ อาร์ เอ็กซ์ แปด ครับ ครับ แล้วทำการกดโอเค ทำการวางอุปกรณ์นะครับ ตัวที่สามนะครับ คือ แอล อี ดี ขีดนะครับทำการพิมพ์สักครู่นะครับ ขีดนะครับ กดโอเคนะครับ เป็นตัวที่สองนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็น บี ยู ที ที ครับเลือกเป็นตัวที่หนึ่งนะครับทำการกดสลับขับหัวครับทำการวางครับครับ อาร์ อี ครับ ครับทำการวางได้เลยนะครับนี่ครับทำการวางอุปกรณ์ครับทำการเชื่อมกันนะครับต่ออุปกรณ์กันครับทำการต่ออุปกรณ์ได้เลยครับทำการจัดเรียงให้ตรงกันนะครับทำการลากตัวที่หกครับไป อาร์ หนึ่ง ครับ แล้วก็ตัวที่เจ็ดเข้า อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จัดเรียงครับ สามสิบสามเข้าหนึ่งครับ จัดเรียงตาม ครับตัวที่สามสิบเก้าเข้าเจ็ดครับ สี่สิบเข้าครับ ครับสิบหกเข้าหนึ่งครับ ครับทำการต่อกราวกันนะครับ ครับทำการต่อใส่ใส่โค้ดกันนะครับ ครับของผมเป็นโค้ดสำเร็จนะครับที่ผม ครับทำการ copy copy โค้ดนะครับ ครับแล้วก็ทำการนำมาวางครับในโปรแกรมครับ ครับทำการตรวจสอบโค้ดนะครับ กดตรวจสอบโค้ดนะครับว่า error หรือเปล่าครับ ครับโค้ดไม่ error นะครับ ทำการนำมาวางได้เลยนะครับ ทำการเปลี่ยนเป็นสองร้อยยี่สิบครับตรงนี้ แล้วก็ทำการ เปลี่ยน ตรงนี้ครับ ทำเข้าไปที่ไฟล์ครับ new ได้ดีครับ ครับ ตรงนี้ครับ เป็นยี่สิบไมโครครับ ครับทำการกดรันได้เลยนะครับ หลอดไฟก็จะติดตามนี้ตามนี้ได้เลยครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ